สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมเนมจากสวนลุงเลิศนะครับ วันนี้ก็เข้ามาเที่ยวในสวนกลางค่ำกลางคืนกันสักวันหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวพามาเดินดู ตัวหางแย้นะครับ ว่าในลักษณะเนี้ย ที่สวนเนี่ยทำอะไรไปบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวจะ เล่าให้ฟังด้วยว่าในอนาคตเนี่ยเราจะต้องเจออะไรแล้วจะจะต้องแก้ไขยังไงนะครับ หมายความว่าเราจะต้องดูแลยังไงนะครับ แถวนี้เป็นแถวที่ โดนลมปะทะนะครับ เนี่ยเริ่มมีลมมาแล้ว สิ่งที่รุ่นเนี้ยหางแย้แบบเนี้ยนะครับ ไม่อยากให้เจอเลยก็คือเรื่องของฝน ถ้าฝนมาเนี่ยมันจะร่วงเยอะนะครับ นี่ก็เมื่อเช้าเนี่ยฉีดแคลเซียมโบรอนนะครับ ไปแล้วก็ออกซินนะครับ แยกกันฉีดนะ เมื่อเช้านี้ฉีดออกซิน ครับอัตราผสมอยู่ที่ สี่สิบซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตรนะครับ ก็ฉีดพ่นนี่เลยนะครับพ่นใส่ดอกเขาเลยใส่หางแย้นี่แหละ แล้วก็มาไล่แกะออกไอ้รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ บานวันที่หมดหนาวพอดี ถามว่ามีโอกาสติดไหมก็มีโอกาสติดสูงอยู่ แต่ถ้าเกิดฝนมาโอ้โหเนี่ยก็มีโอกาสนะครับฝนมาเนี่ยก็ มีโอกาสหลุดร่วงได้เหมือนกัน เรื่องของฝนฟ้าเนี่ยเราทำอะไรไม่ได้เนาะเราก็มาแก้เกมนะครับโดยการทำโคนให้โล่งนะ เนี่ยก็มีโครงการว่าพรุ่งนี้เช้าก็จะ เตรียมการกวาดใบไม้ออกจากโคนให้โล่งเตียนที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับท่านผู้ชมรุ่นไหนที่ได้ดอกรุ่นเดียวกันกับผมนะไอ้รุ่นนี้ก็คือเป็นรุ่น กันตายเผื่อรุ่นนั้นร่วงก็ยังเหลือรุ่นนี้นะครับ เนี่ยกวาดหญ้ากวาดอะไรออกให้หมดเลยนะครับถ้าฝนมานะ มันจะได้แบบแห้งไว ต้นไม้ก็จะไม่ได้รับน้ำเยอะเกินไปพูดง่ายๆอ่ะถ้าเกิดมันได้น้ำเยอะเกินไปเดี๋ยวมันจะแตกใบ นะครับแตกใบเสร็จแล้วก็ดอกร่วงอีก ก็ถ้าเกิดมันแตกใบออกมาจริงๆสิ่งที่เราจะทำได้ก็คือต้องเร่งใบให้มันแก่เร็วที่สุดอะนะครับเร่งใบให้มันแก่เร็วที่สุดก็คือ ฉีดพวก แมกนีเซียมเดียวๆเร่งให้ใบแก่เลยหรือมี อะไรทั้งหลายอะที่แบบเร่งให้แก่ไวขึ้นอะอย่างเช่นปุ๋ยแบบ ตัว หน้าต่ำกลางหลังสูงพวกห้าเอ้ยศูนย์ห้าสิบสอง สามสิบสี่หรือหก สามสิบ สามสิบพวกเนี้ย นะครับ เตรียมไว้เลยเตรียมไว้เลยนะ เดี๋ยวผมจะ แปะไว้ให้แล้วกันนะครับเตรียมไว้เลย นี่ สำคัญนะครับชุดนี้มันเป็นรุ่นที่บานเยอะด้วยนะสินะครับเนี่ยรุ่นเนี้ย บานเยอะด้วย เนี่ยหลุดไปแล้ว แต่มันเยอะไงครับมันก็เลยมีหลุดบ้างเล็กน้อยนะตัวนี้เราไม่ต้องตกใจแต่ถ้าเกิดมันหลุดทั้งพวงเนี่ยโอ้โหเนี่ยอันตรายนะครับ นี่มาแกะมาแกะตัวนี้ออกนะ พยายามมาแกะหมวกออก มันจะได้แบบพวกมะลงแมลงอ่ะไม่มี ส่วนทางใบทางใบเราเตรียมไว้รอเลยนะครับ เตรียมไว้รอเลยพวกปุ๋ยกดใบทั้งหลายอ่ะ นะครับ ใครที่อยากจะ ใส่อ่ะนี่แหละช่วงนี้เลยนะครับ ที่หลายๆคนถามมีปุ๋ยห้าสิบสอง สามสิบสี่นี่ฉีดตอนไหน ปุ๋ยหก สามสิบ สามสิบสี่ฉีดตอนไหน ห้า ยี่สิบห้า สามสิบพวกเนี้ยฉีดตอนไหนนี่แหละ ตอนนี้เลยตอนที่ฝนมาตอนที่ใบออกนี่แหละนะครับ ฉีดเร่งให้ใบเขาแก่เร็วขึ้นอ่ะเนี่ย สองสามวันเอาให้ใบมันกลางเลยแล้วค่อยแบบ มาโฟกัส ใบที่เหลืออยู่บนต้นเอานะครับ ถึงแม้เราไม่ได้ใบใหม่ก็ตามมันออกมาใบเล็กๆอ่ะ มันก็ไม่ใช่ใบที่เสียไง มันเป็นใบที่แบบเราไม่ต้องการให้เขาออกมานะแต่มันดันออกมา เราก็ต้องใบเร่งให้มันแก่เลยอ่ะนะเร่งให้มันแก่เลย แก่ไม่ทันอ่ะ มันจะดึงอาหาร ถ้ามันออกเนี่ย เห็นไหมเริ่มมาแล้วนี่แลบๆมาแล้วเนี่ย เนี่ยก็จะฉีดหก สามสิบ สามสิบนะ ฉีดเพื่อให้ใบตรงนี้มันกลางเร็วขึ้น แต่สังเกตดูเห็นไหม มันเป็นยอดเล็กๆนะของผมอะ่ะ อย่าให้มันแตกยาว ถ้ามันแตกยาวใบใหญ่เมื่อไหร่เป็นเรื่องนะครับ ไอ้หางแย้พวกนี้ไม่อยู่หรอก ซึ่งอนาคตเราก็ไม่รู้นะว่ามันจะอยู่ไม่อยู่อะนะครับ เราก็ทำได้เท่าที่เราทำได้อะ <coughs> ข้างบนนี้ก็เหมือนกัน ไล่แกะออก บานหมดแล้วนะครับ ที่สวนบานหมดแล้ว บานคืนเมื่อวานนี้เป็นคืนสุดท้าย นะครับ ที่บานหมดแล้ว ก็จะเหลือเป็นรุ่นไหนล่ะ รุ่น เล็กๆอะนะครับ <laughs> เป็นรุ่นมะเขือพวงอะนะครับ เนี่ย ที่ยังที่ยังไม่ได้บาน ลองเขย่าดู มันจะร่วงไหม แข็งแรงดีอยู่ ถ้ามันจะร่วงนะ มันอยู่ไม่นานหรอกนะครับ ถ้ามันจะร่วงไม่เกินอาทิตย์ นะหลังดอกบานนะร่วงแล้วนะครับ ถ้ามันจะร่วงอะแต่ถ้ามันเกิดเกินอาทิตย์ไปแล้วมันแบบมีขึ้นเกล็ดมีอะไรเนี่ย เออ มีโอกาส มีโอกาสติดเยอะนะครับ ดีใจไว้รอเลย เราก็มาเขย่าแล้วก็เปิดดูข้างใน มันมีเพี้ยไหม ส่วนมากจะเป็นเพี้ยไฟ นะครับ ไต่โยเยะข้างใน มันจะเป็นผลเสีย ทำให้หนามจีบนะครับ แต่มันส่งผลต่อลูกไหม มันก็ไม่ส่งหรอกนะ แต่มันไม่สวย ขายได้ไม่ได้ราคา นะครับ มาไล่แกะออกให้หมดเลยนะ ไม่ต้องเก็บไว้ นะครับ ไล่แกะออกให้หมดเลย นี่เนี่ย นี่ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมก็ฉีดออกซินขึ้นไว้ก่อนเลย นะครับ ไม่ต้องสนใจอะไรทั้งสิ้นแล้ว เป็นหางแย้นี่เราฉีดออกซินไปเลย นะครับ ทำอะไรไม่ได้แล้วไงนะครับรอลุ้นสภาพอากาศอย่างเดียวทีนี้ถ้าฝนตกมาเออก็ถ้าใบมันออกเราค่อย ฉีดเร่งให้ใบมันแก่เร็วขึ้น ส่วนทางดินยังนะครับทางดินยังยัง ก็มีแค่เติมเล็กๆน้อยๆสูตรเสมอนะครับหรือยี่สิบแปดแปดเบาๆในเรื่องของปุ๋ยทางดินอะใจผมก็ไม่อยากให้ใส่นะครับไม่อยากให้ใส่หรอกเดี๋ยวมันจะไปแตกใบ วันนี้เริ่มเหมือนมีลม ลมฝนนั่นแหละนะครับเป็นพายุเปลี่ยนถ่ายฤดู เป็นอะไรที่ไม่อยากให้ให้มาเลย แต่ทุเรียนเล็กอะชอบนะครับให้ฝนมาเลยแต่ทุเรียนโตที่ให้ผลผลิตอย่างเงี้ยก็ไม่อยากให้มานะครับมาแล้วมันจะ ส่งผลเสียแล้วลูกก็ได้ลุงเลือดเดินมาเล่นเลยต้น <coughs> ต้นนี้เป็นต้นที่ เลี้ยงลูกสวยมากแล้วก็ปีที่ผ่านมาให้ผลผลิตเยอะนะครับต้นนี้เล็กๆเนี่ย ให้ผลผลิตเยอะมากนะครับ ก็พยายามสังเกตดูอีกประมาณสักอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์เรามาดู การไหม้ของไอ้ตัวเนี้ยเขาเรียกหางแย้เนี่ยถ้ามันไหม้เป็นสีดำไปจนสุดเลยอ่ะ นั่นคือการผสมเกสรสมบูรณ์มีโอกาสติดสูงนะแต่ถ้าเกิดมันไหม้มาได้ครึ่งเดียว แล้วก็แบบ หัวโต ลูกนี่โตเนี่ยแสดงว่าการผสมเกสรอ่ะไม่โอเคอาจจะผสมเกสรในวันที่หนาว หรือแบบ สภาพอากาศไม่เหมาะนะครับ โอ้ข้างบนนั้นก็รู้สึกว่าบานแบบเยอะอยู่นั้นนะ พยายามมาแกะออกนะครับแกะหมวกออกไง เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นกัน นี่ รุ่นนี้ก็รุ่นชนใบอ่อนมันก็ชนทุกปีนะครับลุงเลิศนี่ปวดหัวกลัวไว้ก่อนแล้วนะครับยังไม่ได้อะไรเลยลุงเลิศนี่บ่นแล้วโอ้ยชนใบอ่อนชนใบอ่อนผมก็บอกว่าเราทำทุเรียนมันก็อย่างนี้แหละ ไม่เจอปัญหาใดก็ปัญหาหนึ่งทุกปีมันไม่เรียบง่ายเสมอไปหรอกทำทุเรียนนะครับ มันง่ายขนาดนั้นใครๆเขาก็ทำได้ใช่ไหม แต่มันทำยากเงี้ยเราก็ต้องแบบ ต้องคนที่คนที่แบบจริงๆอ่ะเห็นไหมเริ่มเริ่มหลุดละ แต่เราก็ต้องดูด้วยอ่ะถ้าดอกมันเต็มต้นอ่ะมันหลุดบ้างหลุดบ้างมันก็ เราก็รับได้นะแต่ถ้าเกิดแบบดอกนิดเดียวอ่ะหล่นหมดก็ อืมน่าเป็นห่วงอยู่แต่เนี้ยมันมีดอกอีกรุ่นหนึ่งเห็นไหมครับเนี่ยเป็นรุ่นที่นั่นนะรุ่นเล็กๆนั่น ถ้าไอ้รุ่นนี้หลุดเนี่ยก็ยังเหลือรุ่นเนี้ยเก็บไว้หมดเลยนะครับเก็บไว้ ภาวนาหนึ่งถึงสองอาทิตย์นี้อย่าให้ฝนมา ถ้าฝนมาก็ โอ้โหเหนื่อย <laughs> ถือว่าปีนี้ก็ผลผลิตลดลงนะครับ ปีนี้ก็หนักจริงแหละใครที่ทำทุเรียนโซนภาคอีสานไม่ว่าแต่ภาคไหน ไม่ว่าจะเรื่องของอากาศหนาว นะครับ หนาวแล้วก็ <coughs> เนี่ยมาเจอกับหางแย้ชนกับฝน ซึ่งเราก็ไม่ได้สามารถรู้ได้อะคาดคะเนฝนสภาพอากาศแบบเป็นเดือนๆได้ใช่ไหม เราก็แบบแก้ไขหน้างานกันไป ปีนี้ก็เห็นคนบ่นเยอะมากนะครับว่าโอ้ใบร่วงใบไม่อยู่แล้วไม่รู้จะได้ไหมอะไรประมาณเนี้ยถ้าเกิดสวนไหนที่ใบไม่อยู่ก็ ผมก็แนะนำว่าส่งต้นเลยนะไม่ต้องไปฝืนละ ถ้าใบมันน้อยอ่ะใบมันร่วง เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของต้นก็ส่งเลยนะครับส่งใบหว่านปุ๋ย ดึงใบใหม่เลยเตรียมเอาปีหน้าเอาต้นฤดู ก็ได้นะครับ อ่าโอเควันนี้ก็เข้ามาพาชมเล็กๆน้อยๆตอนกลางค่ำกลางคืนนะครับไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ